ไส้ทะลักไส้ทะลัก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลัวไหมกลัวไหมทำหน้ากลัวดิกลัวกลัวไหม เอ้ย วันนี้อยู่กับพี่ไดโนเสาร์ไส้ทะลัก และก็น้อง สวัสดีเราคือไดโนเสาร์ไส้ทะลัก เคยเห็นไหมครับเคยเห็นไหมครับปะวาน
อ้าวสงสัยสงสัย
นี่มันคือไดโนเสาร์ไส้ทะลักนะครับเนี่ย
ไหนทำให้ดูหน่อยครับหืม
ดูดิ ดูดิ
หืม
โอ้โห
อ้าวอ้าวงงงงงงทะลักได้ยังไงงง
โอ้โห มันคือไดโนเสาร์ไส้ทะลักนะ
งง อ่ะแน่แน่แน่อยากได้แล้ว
ทำยังไงก่อนทำยังไงก่อนจ้าโอ้
โอ้โห จับภาพไม่ทันอีกทีนึง จับภาพไม่ทันไหนทำยังไง
จ้าก่อนจ้าก่อน จ้านี่ครับเวลาจะได้ของจากผู้ใหญ่ต้องจ้าก่อน
เสียงดังฟังชัด
แล้วก็ มีท่าอะไรอีกใหม่ๆนะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน เอ้ย ท่าอะไรอีกตาหวานน่ะ ตาหวานได้ไหมโอ้ยขอพ่อนั่งตักด้วย เอาไม่ได้เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยให้ไหมครับเอาไหมครับ เดี๋ยวพอไดโนเสาร์จะมาหาโว้
ไส้ทะลักไส้ทะลัก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลัวไหมกลัวไหมทำหน้ากลัวดิกลัวกลัวไหม เอ้ย
เอ้ยงง
เอ้ยนี่คือไดโนเสาร์ไส้ทะลักครับ โอ้โห
อ้าว อยากลองแล้วสิอยากลองแล้วสิทำยังไงไส้มันถึงทะลักทำไง
โอ้โห ปะวานต้องบีบมันปะวานต้องบีบอุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไหนไหนไหนพ่อโบ๊ทสอนหน่อย
ออกมาแล้วออกมาแล้วเอ้ย ต้องบีบมันต้องบีบมันลูก
อ่ะพ่อโบ๊ทสอนหน่อย
ต้องบีบมันอย่างนี้ลูกบีบอย่างนี้วับ
บีบเองได้ไหมบีบเองได้ไหมครับ
เอ้ยออกมาแล้ว มันคือไดโนเสาร์ไส้ทะลักครับ
เอ้ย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 
มันก็เป็นเหมือนสลามแล้วมันก็ทำให้บีบเราบริหารมือได้ด้วยไงฮะ
อ๋อ
มันก็จะทำให้ไส้ทะลักดูดิดูดิดูดิ
อื ม
ดูดิ
โอ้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 
นี่ดูนะ พลุเอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ยเอ้ยออกมาข้างล่างแล้วออกมาข้างล่างแล้วลูกออกมาข้างล่างเนี่ยออกมาข้างล่าง
โอ้ เอาปลาวาฬบีบเองปลาวาฬบีบเองไหนไหนไหน
โอ้
ไหนลองให้ปลาวาฬบีบเองบีบให้มันทะลักเลยสิ
โอ้โห ไส้ทะลักใหญ่โตมากมายครับผม
นี่มีแรงบีบไหมอันไหนฝึกกล้ามเนื้อมือหน่อยฝึกกล้ามเนื้อมือหน่อยบีบเลย
ดูครับ
บีบได้ไหมคะ
ดูครับว่าจะเล่น
อ้าวนั่นนั่น
เรามาดูกันดีกว่าจะเล่นได้นานแค่ไหนเนาะ
อ่ะลองดูสิ
นี่ไดโนเสาร์มีปากด้วยกัดแล้วกัดแล้วมันกัดแล้วงำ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 
เอ๊ะไดโนเสาร์แบบนี้ชื่อตัวอะไรพ่อโบ๊ท
ไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะเป็นแรปเตอร์ปะเฮ้ยเดี๋ยวปล่อยพ่อก่อนขอพ่อก่อนขอพ่อก่อน
ไส้ทะลัก
คือไม่ให้แล้วไม่ให้แล้วเอ้ยเดี๋ยวไส้มันทะลักออกมา นี่ เฮ้ยทำฉันเบาๆหน่อยได้ไหม นี่คือไดโนเสาร์ไส้ทะลักนะครับ
สนใจสนใจเอางงคือมีความงงว่ามันทะลักออกมาได้ยังไงอ่ะลูกเอาบีบบริหารกล้ามเนื้อหน่อย ห้ามอมห้ามอมนะครับเด็กๆห้ามอมนะเอาบริหารกล้ามเนื้อหน่อยบีบปิ๊บปิ๊บ
บีบบีบ
บีบสุดตัวปิ๊บปิ๊บดูปาก
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ไหนบีบอีกทีดิ
บีบกระเด็นเลย
อายา
เก่งเก่ง
ดูนะครับดูการเก่งของปากนะครับ ปากนี่แหลมเลยครับผม ดูที่มือเขาครับ ดูที่มือน้องปลาวาฬครับผม ไงสนุกไหม
เพลินเพลินเอา
เอ้า
ทำน่ากลัวทำน่า
กลัวไหมกลัวไหมทำท่ากลัวก่อน กลัวกลัวยังไงกลัวกลัว กลัว
อุ้ย ว้าย
ไปแล้วนะ bye bye หนีไปดีกว่าหนีปลาวาฬดีกว่าปุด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของพ่อของพ่อก่อนของพ่อก่อนให้พ่อก่อน
โอ้โห กลัวไหมกลัวไหม
เลยกัด
บริหารมือหน่อยบริหารมือบีบมือบีบหน่อยบริหารกล้ามเนื้อเร็วทำไงทำไง
โอ้ย อยู่บนหัวแล้วอยู่บนหัวแล้ว โอ้ย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาใส่เสื้อปลาวาฬนะครับดูดิครับ
อ้าวอ้าวหายไปไหนแล้ว
หายไปไหนแล้วเอา
อ้าวไดโนเสาร์หายไปไหนแล้ว
หายไปไหนแล้ว
ไอ้เจ้าไส้ทะลักหายไปไหนแล้ว
ออกได้ไหม
เอาทำไงทำไง
ออกได้ไหม
โป๊ะโป๊ะเอา
ออกแล้ว
เย้ บีบอีกทีบีบโชว์อ่อนแหน่
bye bye ไปก่อนนะครับวันนี้ต้อง bye bye ไปก่อนนะครับ
บีบเพลินเลย bye
bye ก่อน bye bye ก่อนปลาวาฬ
ปลาวาฬ bye bye ก่อนเร็ว bye bye
ปลาวาฬ bye bye ก่อนครับ
เอาปลาวาฬนั่งดีๆก่อนครับนั่งท่านี้อีกแล้วนั่งดี
อย่าลืมเนี่ยนั่งดีก่อนครับ เดี๋ยวก็ต้องขอยึดก่อนเผื่อจะได้นั่งดีๆ
ๆนั่งดีๆนั่งดีๆพ่อโบ๊ทคืนก่อน
นั่งดีๆก่อน นั่งดีๆแบบไม่เต็มใจด้วยนะ
ให้
bye bye ก่อน bye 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 กล้องก่อน bye bye
bye bye บีบ บีบไม่ได้ก็ทำแบบนี้เหรอคะ
อย่าลืมกดติดตามให้น้องปลาวาฬด้วยนะครับ